สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ใครคนที่เขาเผลอยิ้มทุกครั้ง เวลาที่เขาคิดถึงคุณ เขาคิดถึงคุณ นึกถึงคุณ เขาก็ยิ้มมีความสุข เผลอยิ้ม เวลาที่คิดถึงคุณเขาเป็นใคร คิดอย่างไรกับคุณ เขาจะทำอย่างไรกับคุณ เขาเป็นใคร สองเรารู้กัน คุณกับเขารู้กันสองคน คุยกันทางเสียงเพลง มองตาก็รู้ใจ คุณอยู่ในใจเขา เขาอยู่ในใจคุณ เขาเผลอยิ้มทุกครั้งเวลาที่คิดถึงคุณ คุณก็เผลอยิ้มทุกครั้งเวลาที่คิดถึงเขา คุณรู้ว่าเป็นใคร คุณกับเขารู้กันสองคน คนที่อยู่ในใจคุณ คุณอยู่ในใจเขา ความสุขอยู่ในใจ ถ้าเผลอยิ้มทุกครั้งเวลาที่คิดถึงคุณ ดูเหมือนคุณกับเขาไกลกันห่างกัน เขายิ้มอยู่คนเดียว คิดถึงคุณ คุณกับเขารู้กันสองคน เข้าใจกัน รู้ใจกัน แม้ไกลแม้ห่าง แม้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นน่ะ เขายิ้มมีความสุขเมื่อคิดถึงคุณ คุณก็ยิ้มมีความสุขเมื่อคิดถึงเขา ดูความรักนี้คุณก็ใช้ชีวิตของคุณ เขาก็ใช้ชีวิตของเขานะ อยู่คนเดียว คนอื่นเขามีคู่ ห่างไกลกัน หรืออยู่ใกล้ก็เหมือนอยู่ไกล ก็รู้กันสองคน ทำอย่างไรได้อย่างนั้น เขายิ้มทุกครั้งเวลาที่คิดถึงคุณ หรือเป็นคนที่ เขาทำอย่างไรกับคุณ เขากำลังได้รับผลอย่างนั้น ทำดีกับคุณ เขาก็มีความสุข ทำให้คุณเจ็บ เขากำลังอยู่ในความเจ็บ แล้วก็คิดถึงคุณมาก เจ็บยิ่งกว่าคุณ แต่คนที่คุณก็รู้นะ รู้กันสองคน คิดถึงคุณ เป็นพลังงานที่ทำดีกับคุณ คุณรักเขา เขารักคุณ แม้ไกลแม้ห่าง ก็ยิ้มคิดถึงกัน มีความสุข มอบความรักที่ดีให้กันและกัน ถ้าคนทำที่คุณให้คุณเจ็บ คุณรู้ว่าเขาเป็นใคร แต่ก็ไกลห่าง แล้วอย่างไรอีก เป็นได้ทั้งคนที่ดีกับคุณและทำให้คุณเจ็บ คิดถึง เขาว่าคิดถึงนะครับ คิดถึงนะคะ คุณน่ารักจังครับ น่ารักจังค่ะ แล้วเขาอยากโทรหาคุณ เพราะวันนี้พูดถึงการโทรหา ส่งข้อความหา พูดคุยกับคุณ อยากโทรหานะ แต่เขาไม่โทร แล้วคนที่ทำให้คุณเจ็บ อยากพูดอยากคุย คุณอยู่ในหัวใจเขา คิดถึงคุณ อยากโทรหาคุณ หรือเป็นคนที่คุณกับเขารู้กันสองคนได้แต่หมั่นโทรหาไกลห่าง แต่ก็อยู่ในใจคุณ ไม่เข้าใจกัน ความรักที่ยังไม่สมหวัง แต่ก็เป็นพลังงานที่ดีนะ เพราะใบแรกมาเนี่ย สองเรารู้กัน คุณรู้กันสองคน คนที่อยู่ในใจคุณ คุณอยู่ในใจเขา หรือเขาอยู่ในใจคุณ คุณก็อยู่ในใจเขา แต่ความรักนี้ยังไม่สมหวัง ถึงแม้ แล้วอย่างไร เพราะเป็นพลังงานที่คิดถึง คุณเป็นกำลังใจให้เขา นี่ก็ย้ำซ้ำนะ มีเคมีต่อกัน นี่ก็มีเคมีต่อกัน รู้กันสองคน คนที่อยู่ในใจคุณ คุณอยู่ในใจเขา พลังงานซ้ำ ก็บอกว่า แต่รักที่อยู่ในใจ นิ่งๆ เพิ่งรู้จัก บางคนบางท่านก็เพิ่งรู้จักกัน ไม่พูด ไม่คุย แค่มองตาก็รู้ใจกัน แต่ยังไม่แสดงออก แต่เขายิ้ม คิดถึง แต่คุณก็อยู่ในใจเขา เขาอยู่ในใจคุณ แต่คุณก็สัมผัสได้ว่าเป็นใครอะ เนี่ย จากกัน แต่ก็เข้าใจ ไกลห่าง เป็นกำลังใจให้กัน แต่ก็ไม่ต้องการที่จะไกลจะห่าง แต่ก็ต้องไกลต้องห่างต้องจากกันฮะ แต่ก็มีความสุขเมื่อคิดถึงคุณ คุณเป็นกำลังใจให้เขา เขาก็เป็นกำลังใจให้คุณ ทำอย่างไรได้อย่างนั้นคู่กับไพ่ ยับยั้งชั่งใจ คิดถึงคุณอยากพูดอยากคุยอยากบอกให้คุณรู้ แต่เขาเหมือน ยังนิ่งอะ ยับยั้งชั่งใจไว้ คิดถึงคุณ อยากโทรหาคุณ อยากพูดอยากคุย แต่ก็ยังไม่พูด ปกป้องคุ้มครองคุณ เขาจะดูแลคุณ นะเพราะเป็นนี้พูดถึงการปกป้อง อยากโทรหา อยากพูดอยากคุยว่าเขาจะดูแลคุณปกป้องคุ้มครองคุณได้ นะเขาว่าคุณเป็นคนที่ใช่ที่ดูแลเขาหรือปกป้องคุ้มครองเขาได้ อยู่ใกล้คุณแล้วมีความสุขความอบอุ่น คิดถึงคุณมาก อยากพูดอยากคุยอยากโทรหา แล้วเหมือนเขากับคุณที่โทรหากันอยู่ไกลอยู่ห่างคิดถึง แล้วก็ยิ้มทุกครั้งเวลาที่คิดถึงคุณมีความสุขได้พูดได้คุยบางคนบางท่านก็ไม่พูดนะ เนี่ย เพราะก็นิ่ง เขามีความอบอุ่นเมื่อคิดถึงคุณดูแลคุณ หรือตัวเขาเองปกป้องดูแลคุณได้ พลังงานสลับกันรักที่จากลาไกลห่าง จบ จับต้องไม่ได้ ยังไกลยังห่างหรือรักนี้ยังไม่สมหวัง หรือเป็นคนที่คุณรักเขาเขารักคุณ แต่ก็ต้องไกลต้องห่างต้องจากกัน แต่ก็ยิ้มมีความสุขเมื่อคิดถึงคุณ เขาก็ยิ้มน่ะ ยิ้มมีความสุขคุณอยู่ในหัวใจเขา ความสุขอยู่ในใจ หึงหวงห่วงคุณใต้สำรับ ไม่อยากไกลไม่อยากห่าง ยื้อ อยากยื้อคุณไว้ แล้วเขาอยากอยู่ใกล้คุณ ถ้าคุณไปจากเขาหรือเขาไปจากคุณน่ะ ก็เสียใจ ก็ย้ำซ้ำนะ นี่ก็จากกัน แต่ก็เข้าใจ และเขาหวังว่าคุณจะเข้าใจเขา ที่ไกลที่ห่าง รักรอเวลาที่จะหมดอุปสรรคปัญหา ให้ความรักนี้สมหวังได้อยู่ด้วยกัน ใบต่อมาก็สร้างครอบครัวที่อบอุ่นได้อยู่ด้วยกัน เขายิ้ม ยิ้มทุกครั้งเวลาที่คิดถึงคุณ มีความสุข แต่ไม่พูดนะ ไม่พูดไม่โทรหา รอคอย เพราะไกลเพราะห่าง แล้วเรามาดูว่า พลังงานตัวเขาเป็นอย่างไรอีก คิดอย่างไรกับคุณ จะทำอย่างไรกับคุณ มีความสุขที่ได้คิดถึงคุณ จะปกป้องคุณ แต่เขาก็นิ่ง แบบนี่พลังงานนี่ก็นิ่ง ยิ้ม มีความสุข แล้วก็อยู่ในใจ ก็ไกลห่างกันอยู่ เหนื่อยล้า พญาครุฑกับนางกากี รักซ้อนปัญหาซับซ้อน ความซับซ้อน แล้วก็นิ่ง เหมือนเขา เพราะใบนี้พูดถึงการเหนื่อยล้า ความอบอุ้ม การดูแล ความรักคือความทุกข์ แต่คุณเป็นกำลังใจให้เขา เขาต้องการดูแลคุณ ปกป้องคุ้มครองคุณ แล้วเขาสลับกันน่ะ เขาต้องการให้คุณดูแลเขา อบอุ้มดูแลเขา ต้องการความรัก คนรัก คนเข้าใจ ความดูแล ห่วงใย วางแผนชีวิต รอเวลาที่เหมาะสมที่จะพูดจะคุยกับคุณ ติดต่อมาหาคุณ เดินทางมาหาคุณ หรือคุณกับเขารอเวลาที่จะได้อยู่ด้วยกัน ได้สมหวัง ใช้เวลาเนี่ย นี่ก็ย้ำซ้ำพระพิรุณ คือใช้เวลา ค่อยคิด ค่อยแก้ไข เรียนรู้ พัฒนาความรัก ความอบอุ่น พระแม่ปาราวตี รักเหมือนแม่รักลูก พ่อรักลูก เนี่ยเขานึกถึงความอบอุ่นของคุณ ยิ้ม ทุกครั้งเวลาที่คิดถึงคุณ คิดถึงคุณแล้วก็มีความสุข มอบรักที่ดีให้คุณ ว่าอยู่ใกล้คุณมีความอบอุ่น ความรัก ความเข้าใจ ต้องการความเข้าใจ ต้องการกอดคุณ ให้คุณกอดเขา ความคิด แล้วเขาจะดูแลคุณ ปกป้องคุ้มครองคุณ ก็ย้ำซ้ำนะ นี่ก็ปกป้องคุ้มครอง อันนี้ก็ดูแลช่วยเหลือเขาว่าเขาจะดูแลคุณอย่างดีอะ ทนุถนอมความรัก เขาว่าคุณคือคนที่ใช่ อยู่ใกล้แล้วมีความสุข คุณดูแลปกป้องคุ้มครองเขา ขัดแย้ง ใช้ความรอบคอบนะฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆไปได้มีอุปสรรคปัญหาต้องแข่งขันหรือคุณกับเขาขัดแย้งกันความไม่เข้าใจกันหรือต้องมีความเข้าใจกันต้องมีเรื่องต้องไกลต้องห่างต้องฝ่าฟันอุปสรรคขวางหนาม เป็นความรักที่ ขัดแย้งกันกับเรื่องไม่เป็นเรื่องแต่เวลาที่คิดถึงคุณเวลาไกลเวลาห่างก็มีความสุขคุณอยู่ในใจเขา เป็นคู่กันเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีพระพิฆเนศทรงหนูอ่ะการเคลื่อนไหวปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเอาชนะอุปสรรคต่างๆได้ ความสุขความสำเร็จสมหวังรออยู่ นี่ก็ย้ำซ้ำใช้เวลา เรื่องความรักแต่ทำให้เขาเรียนรู้เพราะเป็นเรื่องของการเรียนรู้ทบทวนทำความเข้าใจ ค้นหาทางออก เพื่อให้ความรักนี้สมหวัง ใช้เวลาเราก็จะได้อยู่ด้วยกันเราก็จะสมหวังรักที่ต้องใช้เวลาก่อน รักที่กว่าจะเข้าใจ แต่คุณก็อยู่ในหัวใจเขาถึงแม้อุปสรรคขวางหนามมากมายที่ผ่านมาณปัจจุบันนี้ด้วยแต่ก็รอสำเร็จสมหวังในอนาคต เขาคลี่คลายไปในทางที่ดีนะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีละ เคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงปรับปรุง เรียนรู้พัฒนาตัวเขาเองทำความรักที่ดีมาให้คุณแล้วทำให้เขาเรียนรู้พัฒนาตัวเขา รักที่มั่นคงขึ้นเรามาดูวันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับเขาหมายเลข23หมายเลข4หมายเลข4หมายเลข2 3มาหมายเลข27หมายเลข1หมายเลข19หรือไม่ก็เกิดปีชวดหรือไม่ก็เกิดวันจันทร์หรือไม่ก็เกิดวันพุธนี่ก็วันพุธ พลังงานตัวเขา แล้วเขาถ้ามองดูว่า เขาคิดอย่างไรกับความรักตอนนี้เขาดูเหนื่อย ต้องการให้คุณดูแลเขาแล้วเขาว่าเขาอะ มุ่งมั่นที่จะดูแลคุณเขา รู้สึกอย่างไรกับคุณเขารักคุณคิดถึงคุณยิ้มทุกครั้งเวลาที่คิดถึงคุณแต่ดูเขานิ่ง นะเพราะวันนี้พลังงานนิ่งๆคุณอยู่ในใจเขาเขาจะทำอย่างไรกับคุณ เขาแต่ก็มีพลังงานใช้เวลา เนี่ยเพราะวันนี้พูดถึงการเรียนรู้กำลังเปลี่ยนแปลงปรับปรุงตัวเขาพระพิรุณเนี่ยก็ใช้เวลาก่อนค่อยคิดค่อยแก้ไข เพื่อเรียนรู้พัฒนาตัวเขาแล้วเรียนรู้เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาพัฒนาความรักนี้มั่นคงขึ้น เขารู้สึกความรู้สึกเขาก็มีความสุขนะมีคุณ ที่อยู่ในใจเขาความอบอุ่นความเข้าใจ แล้วเรามาดูว่าพลังงานของคุณเป็นอย่างไร มีคนที่เขายิ้มทุกครั้งเวลาที่คิดถึงคุณ แต่ต้องไกลต้องห่าง เมื่อกี้ล่วงแม่หมอว่าเพิ่งสับแม่หมอไม่เอา เนี่ยนี่ก็ ใบเดิม กุมารทอง พลังงานของคุณการเริ่มต้นรัก ความรัก การเรียนรู้เพราะใบนี้พูดถึงกุมารทองอะความเป็นเด็กการเจริญเติบโตการเริ่มต้นรอคอยความสุขความสำเร็จรออยู่ข้างหน้า ความอุดมสมบูรณ์เพราะใบนี้พูดถึงโชคลาภความสุขความสำเร็จสมหวังค่อยเป็นค่อยไปค่อยเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าหรือเริ่มต้นรักคนที่รักคุณรัก ด้วยความซื่อสัตย์มั่นคงจริงใจ คุณรอคอยได้ เขายิ้มทุกครั้งเวลาที่คิดถึงคุณคุณก็คิดถึงเขาคุณรอคอย ใช้เวลาเพราะวันนี้พูดถึงความซื่อสัตย์ความจริงใจเพราะคุณเจอคนที่ใช่คุณก็พร้อมจะแต่งงานอยู่กินไปจนแก่จนเฒ่าไปด้วยกันแล้วคุณก็อดทนรอคอยเขาได้รอคอยความรักนี้สมหวังเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าด้วยความซื่อสัตย์มั่นคงจริงใจอ่ะ คุณกับเขาแตกต่างกัน ความแตกต่างไกลห่างหรือไม่เข้าใจกันแล้วความรักคุณจะสมหวังเพราะ รจนากับสังทองอ่ะในที่สุดก็จะได้เป็นคู่กันได้อยู่ด้วยกันได้สมหวังแล้วคุณจะได้พบเจอกับเขาอยู่กับเขาถึงแม้จะ ไกลห่างแม้จะแตกต่างแม้จะไม่เข้าใจกันถึงถ้าคุณรักเขาเขารักคุณจะได้อยู่ด้วยกันจะได้สมหวัง ตอนนี้ด้วยไกลด้วยห่าง เป็นคู่กัน แต่มีความแตกต่าง แล้วปรับความเข้าใจกันได้ เป้าหมายในชีวิตความสุขความสำเร็จสมหวังรอคุณอยู่นะ คนที่คุณรักเขาคุณรอคอยเขา ความไม่เข้าใจกัน ในที่สุดก็จะอยู่ด้วยกัน รอเวลา อยู่ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจด้วยเพราะพระรามแผงสอนน่ะขับเคลื่อนหาเป้าหมาย ให้แน่ใจให้มั่นใจหรือคุณมีเป้าหมายในความรักคนที่คุณรักเวลาที่เหมาะสมจะได้อยู่ด้วยกัน เมื่อคิดตัดสินใจแล้ว อนาคตข้างหน้า บรรลุเป้าหมายได้ดังที่คุณคิดคุณต้องการคุณปรารถนา เทพเสาร์ ความวิตกกังวลนะคุณมีความวิตกกังวลหวาดระแวงกับความรักความเศร้าอุปสรรคขวางหนาม ไม่เข้าใจกันหรือรักที่ใช้เวลาก่อนหรือคุณชอบเปรียบเทียบกับคนรักความรัก แต่คุณเรียนรู้คุณเป็นคนที่อ่านเดาใจได้ยาก สุขุมรอบคอบมีความคิดลึกซึ้ง มีความสมถะเรียบง่ายนะ เวลาดีก็ดีใจหายเวลาร้ายก็ร้ายสุดๆไม่ชอบการเอารัดเอาเปรียบไม่ยอมให้ใครเอาเปรียบ ไม่เอาเปรียบใครแล้วคุณพร้อมที่จะเผชิญ อุปสรรคขวางหนามเอาชนะปัญหาได้ตอนนี้เผชิญ แล้วก็บรรลุเป้าหมายแล้วเป็นอย่างไร ชีวิตเป็นสิ่งที่คุณปรารถนาแล้วจะทำให้ดีที่สุด แล้วก็จะสมหวัง เพราะ พระนางสุรัตวดี ความสุขความอุดมสมบูรณ์โชคลาภความประสบผลสำเร็จสมหวัง มั่นคง ความรักมองเห็นอนาคตที่ชัดเจนร่วมกัน เป้าหมายอนาคตรออยู่ ใช้เวลา หรือคุณเรียนรู้ก่อน แต่ไม่ว่าพลังงานใดน่ะคุณจะบรรลุเป้าหมายดังที่คุณคิดคุณต้องการ ความรักความเข้าใจกัน ด้วยความรักความเข้าใจเอาชนะอุปสรรคต่างๆไปได้ รอคอยได้นางสีดา แล้วความรักคุณกว่าจะ สมหวัง ต้องเผชิญเหมือนเผชิญปัญหา กว่าจะสมหวัง กว่าจะเข้าใจกัน กว่าจะปรับตัวเข้าหากัน กว่าจะประสบผลสำเร็จกว่าได้อยู่ด้วยกัน ก็ต้องฝ่าฟันอุปสรรคเหมือนโดดเดี่ยวเดียวดายด้วยความทุกข์ทรมานใจ การรอคอย เขายิ้มทุกครั้งเวลาที่คิดถึงคุณ มีความสุขที่ได้คิดถึงคุณ คุณเป็นกำลังใจให้เขา แต่รักนี้อุปสรรคขวางหนามนะ แต่ด้วยความรักที่คุณ มอบให้กันและกันน่ะ จะฝ่าฟันอุปสรรคสรุป เทพพุทธ นี่ก็พูดถึงการเริ่มต้นใหม่นะ เปลี่ยนแปลงปรับปรุงตัวคุณเอง แล้วคุณพบรักแบบกระทันหัน เขาเป็นคนในฝันของคุณ และคนรักคนในฝันได้ดังที่คุณคิดคุณหวังอะ สมหวัง แต่กว่าจะสมหวังเนี่ยเพราะย้ำซ้ำทั้งนางสีดาและรจนากับสังทอง นางสีดาต้องรอคอย แต่รักที่มั่นคง ในที่สุดก็จะสมหวัง ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆไปได้ ยิ้มทุกครั้งเวลาที่คิดถึงคุณ คุณก็คิดถึงเขา คุณก็มีความสุข คิดถึงคุณ คุณคิดถึงเขา เนี่ยในความแตกต่าง หรือแล้วแต่ละคนละท่านนะที่แตกต่าง หรือคนที่ แต่ในที่สุดก็จะได้อยู่ด้วยกันเป็นคู่กัน ใช้เวลา ถ้าใช้เวลามาก่อนแล้วนะถึงเวลาแล้วจะสมหวัง แต่ตอนนี้ต้องรอคอย และในอนาคตเนี่ย จะสมหวัง เพราะบรรลุเป้าหมาย เพราะคุณอยู่ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจ และตัวเขาเองก็พระพิรุณคือความใช้เวลาการเรียนรู้ ความร่มเย็น ความสุขมาให้คุณ คุณมอบให้เขา และคุณก็อยู่ในหัวใจเขา แต่คุณก็มีความวิตกกังวล หรือเป็นความรักที่ขัดแย้ง ทะเลาะเบาะแว้งง้องอนกันอยู่ตลอดเวลากับความรัก คนรัก เรามาดูวันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณ หมายเลข 11 หมายเลข 20 หมายเลข 1 หมายเลข 7 หมายเลข 6 หมายเลข 10 หมายเลข 4 หรือไม่ก็เกิดวันพุธ หรือไม่ก็เกิดราศีกัน หรือเกิดเดือนกันยายน หรือไม่ก็เกิดวันศุกร์ หรือไม่ก็เกิดวันเสาร์ หรือไม่ก็เกิดราศีธนู หรือเกิดเดือนธันวาคม หรือไม่ก็เกิดปีจอ แต่รักนี้อยู่ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจและมีเป้าหมายนะให้แน่ใจให้มั่นใจถึงเวลาได้ดังที่คุณคิดน่ะ ตัดสินใจแล้วก็จะสมหวังบรรลุเป้าหมายได้ดังที่คุณคิดคุณต้องการ แล้วเรามาดูว่า เขา จะทำอย่างไรกับคุณ เรามาดูความจริงที่ซ่อนอยู่ที่อยู่ในใจเขา ความจริงเขา เขาจะทำอย่างไรกับคุณ ที่ซ่อนอยู่ในใจเขาคิดอย่างไร ซ่อนอะไรอยู่ในใจ จะทำอย่างไรกับคุณ เขายิ้มทุกครั้งเวลาที่คิดถึงคุณรักคุณมอบรักที่ดีให้คุณแต่เรามาดู ที่เขาคิดอยู่ในใจเขา เขาบอกว่าเขาพยายาม แทนที่คุณ แต่ไม่เป็นผล เหมือนให้คนอื่นเหมือนคิด เหมือนจะตัดใจจากคุณอะ แต่เขาทำไม่ได้ เพราะเขารักคุณมาก ไม่มีใครแทนที่คุณได้ในหัวใจเขา เขาจะต่อสู้ เพื่อเอาชนะอุปสรรคปัญหา คุณวิเศษมากสำหรับเขา เขาไม่สามารถให้ในสิ่งที่คุณปรารถนาได้ เพราะตอนนี้เขายังคงรักษาตัวเองจากอดีต แต่เขายิ้มทุกครั้งเวลาที่คิดถึงคุณ คุณเป็นกำลังใจให้เขา เหมือนเขากำลังเผชิญเรื่องราวที่ต้องแก้ไขนะ เรื่องราวของเขาจากอดีตณตอนนี้ และเขายังไม่สามารถทำให้ในสิ่งที่คุณ ต้องการ แต่เขา จะทำเพื่อคุณ แต่ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลา ยังไม่ใช่ เขาไม่รู้สึกเหมือนตัวเองอยู่ระดับเดียวกับคุณ คุณอยู่เหนือกว่าเขา คุณเป็นเจ้านายเขา แล้วทำให้เขารู้สึกไม่มั่นใจ คุณดีกว่าเขา โดดเด่นกว่าเขา แม้ความเป็นจริงเขาจะดีกว่าคุณหรือแตกต่างกันน่ะ แต่เขาความรู้สึกเขาอะ คุณดีกว่าเขาทุกอย่าง แล้วทำให้เขารู้สึกไม่มั่นใจในตอนนี้ เขาฝันถึงคุณตลอดเวลา และเขาเกลียดเวลาที่ตื่น เพราะในฝันสวยงามมาก คุณอยู่ในฝัน ฝันถึงคุณ ฝันถึงจะสร้างครอบครัวชีวิตรวมกันที่สวยงาม อีกใบ เปลวไฟคู่ เขาว่าคุณกับเขาเป็นคู่กัน มีอะไรที่คล้ายๆกัน และเป็นคู่กันไม่ว่าจะไกลจะห่าง ไม่ว่าจะเกิดอุปสรรคมากมายเพียงไรในที่สุดก็จะได้เป็นคู่กันได้อยู่ด้วยกัน